안녕하세요. 아! 야! 시작! 와! 시작했어! 야! 럼지 ตั้งแต่แรกเลยชาเย็นอ๋อ เออ
ยังไงหนูกลับกล้อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องก่อนแป๊บนึง
ปฏิเสธ
แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยโอ้ยตกใจตกใจ
배터리가 없어가지고
없어?
못해.
그러면은 충전해놓고, 응. 어. 그렇게 먼 저 들고 다 녀도 돼.
โอเค
우리 아 침, 어차피 안에 들어가야 돼.
ปึ๊บ ปึ๊บ
안에 어디? 그, 그 물건 두는 데.
โอเค เดี๋ยวถ่ายถ่ายตัวเต็มก่อน ถ่ายตัวเต็มก่อน
ตัวเต็ม
นี่แคปแคปอ่ะทุกคน
ไม่แข็ง
<laughs> ไป
เดี๋ยวก็เห็นเองทุกคน
เดี๋ยวก็เห็นเอง
อืม
ทุกคนบอกสวยค่ะ
อ๋อ
สวยค่ะ นี่สวยทุกคน ส้มๆ วันนี้เรารับเป็นพิธีเกินภาคสนามนะทุกคน เออ
โอ้
นู่น
โอ้
พี่แน็กอยู่นู่น
โอ้พี่ชาลีทุกคนซูมซูมซูม
นู่น
พี่ชาลีอยู่นู่น
กำลังวื้อวืนอยู่
กำลังคุยโทรศัพท์
กำลังเออกำลังวื้อวืน
วู้ ว้าว้าว이거 너무 좋은데? ซูมซูม
น้องฮาน่าเป็นล่าม <laughs> เขาบอกว่าน้องฮาน่าเป็นล่ามใช่ไหม มาแล้ว มาอีกคนนึงแล้ว
อยากอยากกดกล้องอย่างนี้อย่างนี้
นู่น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 
ว้าว안녕하세요
โดดมาสิบช่อง
เอามาเดี๋ยวหนูไลฟ์เอง
อ่าโอเค
อยู่ไกลแม่เขินน่ะ저요? 저 어หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
หกสิบ
หกสิบ
สาม
สาม
키가 어떻게 되세요?
ฉันสูงหนึ่งร้อย
ฉันสูงหนึ่งร้อย
เจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ
โอ้진짜예요?
네
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ใช่ค่ะ
진짜 키 크네요. สูงสูงมากสูงมากสูงอ่ะร้อยเจ็ดสิบอ่ะโอ้ใครมาอ่ะใครมาอ่ะ야 누구야ใครอ่ะ
오, smell good. Smell good. 이 비비?
아, 어, 좋다, 비비크림.
냄새가 되게 좋아.
어, 그 느낌도 괜찮아.
너무 크다.
비비크림 ของพี่โซอาดีจัง
어,
บีบีครีมพี่โซอาใช้แล้วเป็นอย่างนี้เลย ของจริง จริง ของมาก
안녕하세 요.
안 녕하세 요.
안녕 하세요.
안녕하세요.
안녕하세 요.
Hi.
Hello. สวัสดีค่ะ
Hi.
สวัสดีค่ะฉันชื่อฮาจงค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อฮาน่าค่ะ
ฮาน่าค่ะ
ฮาน่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮาน่าค่ะ
ฮาน่าค่ะ
โอ้ยโอ้ my god ว้าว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 จิจ้า อย่ายิงน้ำ
ชอบชอบชอบ เอาตัวกูดิเตี้ยวเยอะเลย เหมือนน้องเลยพี่ โอ้นี่ชอบเซ็กซี่เลย
เดี๋ยวดูซื้อมาให้พี่ชาลี สวัสดีค่ะพี่เบสอ๋อ สุดหล่อมาแล้วสวัสดีค่ะพี่เบสสบายดีค่ะ
นี่คนนี้
ไม่ไม่ไม่อย่ามาอย่าพูดที่น้ำไม่อยากเล่นน้ำ สวัสดีค่ะอุ้ยแขนพี่เน็กเป็นไรอ่ะ
แขนเป็นฟอครับผม
เอาเฉยไอ้
ดูหน้าด้วยขอดูหน้าด้วย
ไหนไหนไหนปุ๊บ
ผมไม่ได้เจอกันนานเท่าไหร่เนี่ย
นาน อยู่พี่โดนมาสามเดือน
สามเดือน
ใช่
สบายดี
สบายดีค่ะ
โอ้ดีใจได้เจอขอบคุณมากๆเลยน้องๆมาวันนี้
ก็แขน ไปล้มมาเหรอพี่
ไม่ล้มไม่ล้มต่อยคนมา
ต่อยคนมา สวยมากอ่ะสวัสดีค่ะคริสตินา
ฮาน่า always so beautiful.
I you too always so beautiful.
I like you makeup.
Oh really?
Yeah.
Today makeup.
อืมสวยมาก
อ้าว真吗？
จริงจริงจริง
真的真的
You makeup style ฮาจัง
化妆
ฮาน่า makeup style
Yes ฮาน่า makeup style ค่ะ ฮาน่าสวัสดีค่ะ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  I want to eat อะหิวข้าวอ่ะ
หิวข้าวหิวแล้วไม่กินแล้ว
แม่ดิ หิวข้าวอ่ะ ว้า ฉีดน้ำกันหมดเลย โอเคว้าจับจิมา ว้าชิจ้า โอ้พี่โกรัง โกรังโกรังโกรังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโกรังจับจี
나는 잘 맞잖아.
실, 실제로? 응. 아 그래?
밥도 먹고 맨 처음.
อ่าเคยเจอกันเนาะเจอกันเนาะเจอกันเนาะ 그렇구나
แล้วทุกคนมาแบบ colorful มาก
ใช่โอ้ไซทามะ สวัสดีค่ะ
오 하나야.
어 왜?
응, 응, 너무 이쁜 거 아이가?
이뻐?
와우.
진짜? Beautiful?
안녕하세요.
와.
그거.
아니 같이 어, 어 같이 쓰지 마. 같이 쓰지 마. 야, 너, 야,ยืนเทียบกันได้ไหม
내놓 다리.
อย่ายืนเทียบกันได้ไหม ไซตามะอย่ายืนข้างๆพี่พี่โซอาไม่ได้ดีครับสวัสดีครับ 안녕하세요 우리 어디 갈까 โซอัน님หิวข้าวอ่ะ
โอ้กินแล้วค่ะ
กินแล้วเหรอ
กินข้าวหรือยังคะ
กินข้าวยังไม่กินค่ะ ใช่น่ารักใช่ไหมส้มส้ม
아니 아니 어 처음 봤어요. 그쵸? 오. 어머 뭐가 그런 줄 알았어.
เออจะเป็นอย่างนี้ไปว่ากันไป 안녕하세요 안녕하세요 ทุกคนเรากำลังจะไปต่อโอ้ใครอะสาวสวยสองคนนี้ใครอะใครอะใครอะโอ้ชาเย็นชาเย็นอ้าจิอ้าวมา진짜อย่ายิง 아 진짜 아 제발 아니야 아니야 아, 아 진짜 오케이 오케이 아, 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 씨발 아, 진짜 아이, 아이, 아 진짜 아이 แต่ละคนน้องๆเล่นกันหมดเออเออเออ힘들어 어เหนื่อยเหนื่อยโอ้เหนื่อยเหนื่อย 아 진짜 무서워.
나 많이 맞았어.
그래? 산꾸루와 산꾸루와. 아이고 뭐야. สวยจังจริง สวยนะที่เนี่ย ว้าวคูบอนโอ้ใครอะใครอะ Let me see ริลมี่อ๋อพี่ริลมี่พี่ริลมี่มาโอ้สวัสดีค่ะว้าวริลมี่ว้าวน่ารักมากเลยอ่ะจริงอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้มาไทยกี่วันแล้วคะ
อะอะไรนะคะ
อยู่ไทยกี่วันแล้วคะ
กี่
กี่วัน
กี่วัน
อ่า How many days in Thai?
One week ค่ะ
One week ค่ะหนึ่งอาทิตย์ค่ะ 안녕하세요
안녕하세요
안녕하세요 สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ
มา
ไอ้ไอ้ No <laughs> Thank you ค่ะ Hey, you you go there? เล่นน้ำไหม
เล่นน้ำใช่
เล่นน้ำเหรอ
ค่ะ
โอเค
ฮานาชันทู
ไม่ค่ะ
ไม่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 
ไม่เล่นน้ำค่ะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เอาค่ะเออ괜찮아
괜찮아
땡땡땡땡 ตรงนี้คือใครตรงนู้นคือใคร หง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  อ่า 가자 가자 저쪽 가자 นี่นี่พี่ชาลีพี่ชาลีอยู่ตรงนี้ เข้าใจไหม ดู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 ชาลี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 เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอ่ะอ่ะ아니야 아니야 진짜 아 차이 아 차이 진짜 아 엄마 아우 아우 진짜 어?
야 미안 하나.
뭘 미안해? 뭘 미안해? 아 진짜 짜증나. 아 왜ยิงใส่หนูหมดทุกคนเลยอ่ะ แม่ พี่ไม่หยุดเลย บอกไม่เล่นไม่เล่นเลย พี่หัวว้ายเอาว่ามาอีกแล้ว โอ้ย จิน ใช่พี่จินมา โอ้จิจ้า หันหลังกลับอย่างเดียวเลย นี่
เอ่ออุบิเหตุโจเกิม
อ่า
ยินดีได้รู้จักครับผม สวยสวยสวย สวยอะไรนะภาษาเกาหลีลืม
อีโป
อิปโปอิปโป
เอออีโปอีโป สวยทุกคนแหละพี่แน็กสาวร้อยคนแล้วอ่ะวันเนี้ย สาวสาวร้อยคนแล้วจำหน้าได้หรือเปล่า
จำไม่ได้เลยสบายดีนะ
จำชื่อได้ไหม
ฝาก take care น้องๆด้วย
เออได้เลยครับ
แล้วก็บ้านไม่ยอมมาสร้างให้สักที
เอ้ายังไม่ได้ยังไม่ได้คุยกันเลยอะไรของพี่เนี่ย พี่เน็ก ประเรคุณ เอ้หนุ่มพี่เบสดิสเซตมา
ไอออฟชอบสุด
ชายเย็นมาแล้วชายเย็นโดน ชายเย็นชายเย็นหัวเปียกอะ เอาเอาโดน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 อ้ายจะขอร้องว่า อาพาเจอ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  อาฮะอาฮะ อาพาเจออาพาเจออาพาเจออ้าย จิจ้า ไม่เล่นแล้ว โมโหแล้ว นั่งนี่แหละ ไม่ไปแล้วอยู่นี่แหละ สวยมาก หนูไม่ได้อยากสวย หนูอยากแห้ง <laughs> หนูอยากแห้งทุกคน หนูไม่ได้อยากสุด อาปะจือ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  หิวอ่ะ 먹을 수 있는 거 없을까?
배고파. 피자 이런 거.
예, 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 예. 우! 예, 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 예. อ่ะเขาไปร้องเพลงกัน เราไปดูเขาร้องเพลงแล้ว ว้าวเดี๋ยวก่อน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  ตีสนุกตีสนุก ว้ายอ้าจิจ้า 하지 마 진짜. 어, 죄송합니다 죄송합니다. Sorry sorry sorry. 죄송합니다. 아, 아 진짜 제발 พี่ขอร้องเถอะเอาทุกอย่างเลยไม่เอา 아 진짜 เออพี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหมพี่ช่วยหนูหน่อยขอร้องอ่ะ ขอยืมผ้าได้ไหม โอ้ย โอ้ย จะบ้า โอ้ โอ้ซอนคอนซอน บุยอ่ะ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 진짜 아니야 아니야 아니야. บักจินถือขัน บักจินถือขันถือขัน โอ้조심해 บักจินถือขัน ซาร่าคุ้มครองฮาน่าด้วยซาร่าคนไหน 아 진짜 아니야 없어. 그래서 무서워.
내가 지켜줄게.
그래? พี่จอยปกป้องฮาน่านะ Save me.
ทุกคนน้องฮาน่าสวยมาก
มาอ้า 진짜 싫어 너 이리 와 야! 야! 아! 아이 진짜 누가 너 어, 야, 니 지라고 ไอ้จมน้ำไปอ้าอ้าอ้า ส้มๆโดนจินแกล้ง ไอ้ อบโซดาโด อยากได้แก้วอ่ะ อยากได้แก้วอ่ะ พี่ส้มๆโดนแกล้ง อยากได้อยากได้น้ำอ่ะอยากได้แก้วอ่ะ ไปหาอุปกรณ์ดีกว่า หนูไปหาอุปกรณ์ก่อน หนูไปหาอุปกรณ์ก่อนนะ หนูจะได้เอาไปลาดกับเขา ไปหาอุปกรณ์ เดี๋ยวมันต้องมีดิ ไหนอะไรใช้ได้บ้างเดี๋ยวดูก่อน ไหนอุปกรณ์ อุ้ย นี่มันแพงไหมอ่ะ ขอสักเม็ด ยืมไปจำนำแป๊บนึง ไม่มีเงินซื้อปืนพี่ ไม่ได้ด้วย ไหนหาขันก่อนนึง ขัน นี่ไงนี่ไง นี่ไง ได้ไหม ใช้นี้ เนี่ยไม่มีขันนะ หาขันอยู่เนี่ยอันนี้ใหญ่ไปสีฟ้าไม่ได้ อันอันเล็กอันเล็ก อันไหนอันไหนอันนี้อ่ะ เออเดี๋ยวไอหมีกัดอีกไม่เอาไม่ดีหมีจะกัด ไม่ไม่ควรไม่ควรอุ้ยอุ้ยของกินอุ้ย อุ้ยของกินของด้อม โอ้ ด้อมฮาจงส่งของกินมาน่ากินจัง โอ้พิซซ่าด้วย โอ้ย คิวเก้า ไหนดูสิ หาขันหาขันเพิ่มหาขันเพิ่ม อยากได้ขันน่ะ ขัน อยากมีปืนกับเขาบ้าง เห็นดูหิวชายหิว เขาแบบน่าเล่นมากเลยอ่ะ ห้ามเต้นแรงห้ามร้องเพลงเสียงดัง ฮะ
나 다 젖었어. 이거 봐.
เออเวทโอ้ยเปียกหมดเลย
지은이 뿌렸 어.
나 이 거 찾고 있어.
저기 있어. 가자.
어มีเหรอมีโอเค
진이랑 가위가위보 해가지고 진 사람이 물 먹기.
เออ
나 했어. 그래서 나 뿌렸어.
그래 จะหาวิธีเอาคืนจินให้ได้ แม่อย่างแน่วันหนึ่งวันหนึ่งแหมแหมวันหนึ่งพี่ชลีนี่นะความสุข แม่ ได้ ไปหาขันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวให้หาขันก่อน โดนแน่บักจิน โดนแน่บักจิน จะได้ขันแล้วยูไอจะขยี้ยูให้แหลกบักจิน โอปัช ยู จะขยี้ยูให้แหลก ไปหาก่อน ขันขันแอบอ้อมเหมียวอ้อมไปด้านหลังจะได้ โอ้โหอันนี้เลยอันนี้เลย อันนี้เลยเนี่ย อันเนี้ย ว้าย จิจ้า อ้า อ้าจิจ้า이거 아니지 아, 왜 too much? 다 젖었잖아. 아, you don't see my hair?
어.
อันนี้ หนูจะไปหาน้ำหนูจะไปหาน้ำ หนูจะไปหาน้ำหนูจะไปหาน้ำ หนูจะไปหาน้ำเส้นเปียกแล้วเปียกแล้วเนี่ยอ้า อ้าจิจ้าอ้าจิจ้าอ้าโอ้โห ใส่ตาบ้าโคตรน่ากลัว เอานู่นใส่ฉีดน้ำเลย พี่เขาใช้สายฉีดน้ำเลยนั่น ตาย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 โอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว하지마 진짜 하지마 야 야 อ่ะอ่ะ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว อ่ะ ชิน ว่าบูเจ้าคนชิน พี่โกลันไม่เล่นเหรอ เล่นหน่อยก็ดี บักจินอยู่ไหน ทุกคนบอกบอกมาดิบักจินอยู่ไหน บักจินอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น 안녕하세요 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 어 아니야 아 왜 왜 가위바위보 เป่ายิงฉุบนะ
자, 여기 놔둬.
โอเค วางนะ เป่ายิงฉุบนะ โอเค
뒤 조심해, 오토바이.
아, 어, 어, 알았어. โอเค เป่ายิงฉุบนะ เป่ายิงฉุบนะ โอเค อืม
한 번이다.
자, one time. โอเค 예! 하나, 둘. สะใจเว้ย สะใจเว้ย สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า